นี่นะครับ ล้อสกูตเตอร์ไม่รู้ว่ารุ่นอะไรครับ พี่เขาส่งมาให้ผมทำ ตัดออก มันยาวเกินครับแล้วก็ ตัดเกลียวใส่สเตอร์ครับด้านในก็จะกลึงเข้าเหมือนกันครับ ใส่เบรกนะครับ ล้อหลังครับ ตัดเสมอเส้นนี้นะครับที่ลูกค้าเขาขีดมาให้ครับ แล้วก็จะ กลึงทำ เบ้าใส่ลูกปืนนะครับ นี่ครับล้อรุ่นนี้ครับ รอชมนะครับ นี้เราจะมาเจาะใส่สเตอร์นะครับ พร้อมตาบเกลียวครับ นี่ครับก็ เสร็จสมบูรณ์ครับเรียบร้อย ผมก็จะตาเป็นเกลียวเบอร์สิบให้เลยครับ จะได้แข็งแรงครับ ใครที่สนใจจะทำ ทักได้เลยครับ ทำได้หมดครับ โอเคครับฝากผลงานหน่อยนะครับ